6
7
7
8
8
9 10 หลังจากนั้นกระดกข้อมือขึ้นและลงนะคะ
9 10
พร้อมแล้วเริ่มนับ 1
1 2
2 3 4 8
9
9 และ 10 ค่ะ ต่อไปบริหารบริเวณหัวไหล่นะคะ เริ่มต้นด้วยนำมือแตะที่หัวไหล่ทั้งสองข้างนะคะ แล้ววนหัวไหล่ไปด้านหลัง 10 ครั้งนับ 1
1
2 ต่อไปบริเวณข้อต่อสะโพกค่ะ ค่อยๆพับขาขึ้นมานะคะไขว้ขาเหมือนเลข 4 หลังจากนั้นเราใช้ 1 มือกดลงตรงที่ขาด้านหน้าด้านข้างนะคะ และมืออีกข้างหนึ่งกดตัวลงและค้างลง 10 วินาทีช้าๆ ค้างไว้นับ